อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ สกรู pickguard เป็นสนิม เนี่ยครับหัวมันอะหัวตรงหัว Phillips อะหัวหัวแฉกนะครับมันไม่สามารถจะขันออกได้ ขันแล้วบางทีน็อต สกรูขาดนะครับหนึ่งสกรูขาด สองก็คือหัวมันไม่สามารถที่จะหมุนได้มันเละนะครับหัวมันยุ่ยไปหมดแล้ว ตัวเนี้ย มาเป็นตรงเบ้าของ output jack พอดีนะครับได้ทำการเจาะออกเพราะว่าตัวหัว Phillips มันขาด แต่ขาดมาแล้วนะครับทางช็อปไม่ได้เป็นคนทำขาดทางช็อปเป็นคนเอา สกรู ตรงบริเวณสกรูออกนะครับเอาออกให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ทำการอุดไม้เข้าไป ครับเดี๋ยวก็ตัดแต่งแล้วก็เจาะใหม่นะครับ ทำการเจาะรูสกรูใหม่ ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ การทำงานดูเหมือนไม่ยากนะครับแต่ยากมาก